BMW 320d M Sport LCI โฉมใหม่ล่าสุดปี 2023 BSI เหลือยาวๆ ถึงปี 2028 ภายในใหม่หมดเลยนะคะ หน้าจอใหม่ยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เกียร์หายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ e-shifter นะคะ แล้วก็ใหม่ไม่ใหม่นะ ดูจากพลาสติกตรงนี้มาจากศูนย์ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ เป็นเจ้าของวันนี้รับรถกลับบ้านได้เลย ไม่ต้องรอ ใหม่กริบเหมือนออกที่ศูนย์เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับนันชูค่ะที่ Benz Motor Mall นะคะ ถนนรัชดาภิเษกค่ะ ถ้าแวะเข้ามาที่นี่นะคะ บอกเลยว่ารถสวยๆ มีให้เลือกหลายรุ่นมากๆเลยนะคะ ทักทายกับแฟนเพจ Benz Motor Mall กันด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วเนี่ยวันนี้พูดเลยว่าคุ้มมากๆ เพราะวันนี้นะคะนันชูเนี่ยอยู่กับรถยนต์ BMW 320d M Sport LCI ปีใหม่ล่าสุดเลย 2023 ค่ะ คันนี้นะคะ เน้นตัวหนาๆเลยว่าใหม่กริบค่ะ เพราะว่าเป็นโฉมปัจจุบันเลยนะคะที่อยู่ในศูนย์ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยคุณสนใจคันนี้ แล้วออกคันนี้กลับบ้านไปนะคะ ไม่ต้องรอรถค่ะ รับรถกลับบ้านได้เลยสภาพคือใหม่กริบเพราะว่ารถคันนี้ออกมาเพียงแค่หลักเดือนเท่านั้นเลย วิ่งไปน้อยมากๆนะคะ เพียงแค่ 6,000 กิโลเท่านั้นค่ะ เหมือนกับเป็นเจ้าของรถป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับนะคะรุ่นนี้เองเนี่ยเขาบอกเลยว่าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าค่ะ ไฟหน้าแบบใหม่นะคะ รวมไปถึงโลโก้ด้วยใหม่เหมือนกันค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นล้อแม็กซ์นะคะ ก็เป็นล้อแม็ก M Sport ใหม่เหมือนกันค่ะ ขอบ 18 นิ้วด้วยกัน แล้วก็สำหรับด้านข้างนะคะ ก็จะเป็น ตัวคิ้วกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำดุดุเท่ๆ สวยมากเลยทีเดียวค่ะคันนี้ ด้านท้ายรถนะคะก็ใหม่ยกเซตเหมือนกันค่ะ เริ่มจากไฟท้ายเลยนะคะเป็น LED แบบใหม่ค่ะ กันชนนะคะเป็น M Sport นะคะ แล้วก็ Diffuser ใหญ่มากๆ ปลายท่อคู่สวยๆเลยค่ะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ก็เปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ห้องเก็บของโอ้โหใหญ่มาก สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางขนาดแบบใบใหญ่ ๆ เลยนะคะ ได้ประมาณ 2 ใบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ก็เก็บของได้คุ้มมาก ปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ด้านในค่ะ ย้ายเข้ามาที่ภายในกันบ้างค่ะ บอกเลยว่า กลิ่นรถใหม่มันสดชื่นแบบนี้นี่เองนะคะ ออกหลักเดือนอะเนาะป้ายแดงจริง ๆ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับภายในเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนใหม่อย่างสิ้นเชิงเลย อย่างแรกนะคะที่นันชูเห็นได้เลยก็คือหน้าจอ curve นะคะที่กว้างมากๆเลย มองแล้วสบายตาสุดๆไปเลยค่ะ ก็นะคะพวงมาลัยเนี่ยนะคะ multifunction นะคะแบบ 3 ก้านพวงมาลัย M ค่ะ ใหม่ไม่ใหม่อ่ะ ดูสิพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ ตรงนี้เหมือนได้รถใหม่กลับบ้านจริง ๆ ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะเขาก็จะตกแต่งไว้อย่างแบบหรูหรามากๆเลยทุกคน ตรงนี้นะคะสำหรับ trim เนี่ยนะคะก็สวยมากดูสปอร์ตสุดๆไปเลย ไฟ ambient light สวยๆนะคะ แล้วสะดุดตากับตรงนี้อีกหนึ่งที่ค่ะ เพราะว่าเกียร์หายไปไหนอะปกติแล้ว BM ก็จะต้องมีเกียร์ที่เราสามารถโยกเพื่อเปลี่ยนเกียร์ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์ e-shifter ค่ะ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ คือเขาเปลี่ยนใหม่จนงงไปเลยนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็สามารถเปิดนะคะเพื่อวางแก้วน้ำได้ แล้วก็ยังมีตัวที่เป็น wireless charger อีกด้วยค่ะ โอ้โห ปรับเปลี่ยนใหม่ได้แบบ อลังการแล้วก็ประทับใจสุดๆไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ย้ายมาที่ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ นั่งสบายสุดๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าผู้โดยสารตอนหลังเองก็ตามนะคะ Leg room รวมไปถึง head room นะคะ ไม่อึดอัดเลย นั่งได้แบบสบายๆค่ะ ระบบปรับอากาศนะคะ ก็มีสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วย แล้วที่อัปเดตมานะคะก็คือว่าจะเป็นที่ชาร์จนะคะ มีเป็น Type C เรียบร้อยแล้วอีกด้วยค่ะ ชาร์จโทรศัพท์ได้แบบสบายใจเลยสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ สำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าประหยัดไปหลายแสนเลยนะคะ โฉมปัจจุบันวิ่งแค่ 6,000 โลเท่านั้นค่ะ แล้ว BSI เหลือยาวๆเลยจนถึงปี 2028 นะคะ เหมือนได้ป้ายแดงพูดเลยนะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ Benz Motor Mall กันได้เลยนะคะ ก็ตามลิงก์ที่ให้เอาไว้นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ Line แอดเราก็มีค่ะ และราคานะคะเพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบใจอยากเป็นเจ้าของบอกเลยว่าวันนี้ไม่ต้องรอรถเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแนนชูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ